เร็วๆเลยครับน้องโจทย์ข้อนี้พี่จะพาน้องๆมาคิดโจทย์สดๆเกี่ยวกับเรื่องอัตราดอกเบี้ยทบต้นนะเป็นแนวข้อสอบ A Level 2ได้ด้วยมาดู สมมติว่าเราไปกู้เงินมา 30,000 บาท กู้เงินมาเลย 30,000 เอามาทำธุรกิจอะไรสักอย่างนะแล้วแต่เรา กู้เงินมา 30,000 คราวนี้ บริษัทให้กู้บริษัทนี้นะ คิดดอก 12% ต่อปี แต่ว่าเราต้องจ่ายภายใน 12 เดือน ต้องจ่าย 12 เดือนนะ ทุกสิ้นเดือน จ่ายแบบผ่อนจ่าย 12 เดือน ทุกสิ้นเดือน คิดดอกเบี้ยทบต้น คิดดอกทบต้น พี่เขียนย่อๆ คิดดอกทบต้นทุกเดือน โจทย์ประมาณนี้นะ อาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่ พี่ย่อโจทย์มา กู้เงินมา 30,000 คิดดอก 12% ต่อปี ต้องจ่าย 12 งวด 12 เดือน แล้วก็คิดทบต้นทุกเดือนด้วย ถามว่าต้องจ่ายงวดละกี่บาท อันนี้เป็นแนวโจทย์ A Level 2 โจทย์ก็จะให้มา choice ที่ 1 ถึง choice ที่ 5 ก็จะให้เป็นสูตรมา เขาจะไม่ให้เป็นตัวเลขเพราะว่ามันคำนวณยากมาก เขาให้เป็นสูตรมา แต่คลิปนี้พี่จะพาน้องกดเครื่องคิดเลขเลยว่ามันกี่บาทกันแน่ เพราะว่าถ้าบริษัทจัดไฟแนนซ์เขาจัดการเงินให้เรานี่เขาจะให้เราจ่ายเป็นเดือนเป๊ะๆเลย เราจะได้รู้ว่าเขาคำนวณยังไง เป็นเลขเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่จะพาดูด้วยว่าเราเสียดอกเบี้ยไปกี่บาทนะ เอ้า พี่จะพาทำข้อนี้ เราต้องรู้สูตร2สูตรนะ สูตรแรกคือสูตร SN ก็คือผลรวมเงินทั้งหมด SN จะเท่ากับ A1 คูณกับ1ลบ R ยกกำลัง n หารด้วย1ลบ R ต้องจำได้ อันนี้คือสูตรอนุกรมเรขาคณิต สูตรอนุกรมเรขาคณิต กับอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรที่เราจะใช้หาเงินในแต่ละเดือน A เท่ากับ P คูณอยู่กับ1บวก R ยกกำลัง n อันนี้เป็นสูตรหาเงินในแต่ละเดือน พี่จะไปหาแต่ละเดือนก่อน แต่ว่าถ้าน้องคิดแบบติดหนี้นะ ถ้าเราติดหนี้นะกำลังจะเป็นลบ ตัว n เนี่ยจะเป็นกำลังติดลบ ถ้าเราเป็นหนี้ มาเริ่มอย่างนี้ เดือนที่1พี่ให้เป็น A1 A1 P จะเป็นตัวค่างวดของเราจะเท่ากันทุกเดือนแหละ เราจะต้องจ่ายค่างวดเท่ากันทุกเดือน P คูณอยู่กับ1บวกอัตราดอกเบี้ย R ตรงนี้คือ R นะ พี่ขอโยงไปคิด R ใหม่ เขาบอกเป็นต่อปีใช่ไหม เราต้องคิดแบบต่อเดือน มันก็คือ 12% หมายถึงว่า 12 ส่วน 100 หารด้วย 12 ก็พี่ก็คูณ 12 ข้างล่างเข้าไป หมายความว่าหารจำนวนเดือนเข้าไป ตัดทอน มันคือ1ส่วน100หรือ 0.01 นั่นเอง 0.01 นะ ตรงนี้คือ 0.01 นี่ 0.01 มันคือ1ส่วน100 ทั้งหมดยกกำลังลบ1เห็นไหมกำลังจะติดลบเพราะเราติดหนี้ A2 ก็จะเป็น P คูณอยู่กับ1บวก 0.01 พี่เขียนเป็น 1.01 เลย ยกกำลังลบ2ไปเรื่อยๆ 12 เดือนใช่ไหม A12 ก็จะเป็น P คูณอยู่กับ1บวก 0.01 ยกกำลังลบ12 นี่ คราวนี้เราจะมารวมเงินในแต่ละเดือนเนี่ย รวมงวดทั้งหมด ใช้สูตร SN เท่ากับ A1 ใช่ไหมนี่ A1 คือตัวนี้ มันก็คือ P คูณอยู่กับ 1.01 ยกกำลังลบ1อันนี้ A1 นะ A1 มาลบ1แล้ว แสดงว่า R มันจะเป็นตัว 1.01 ยกกำลังลบ1 ข้างในจะเป็น 1 ลบกับ 1.01 ยกกำลังลบ n แต่ว่านี่ 12 งวดพี่ใส่เป็นลบ 12 ไปเลย เห็นไหมหารด้วย 1 ลบ r ก็คือ 1 ลบ 1.01 ยกกำลังลบ 1 r เป็น 1.01 ยกกำลังลบ 1 นะ เพราะว่าเราเริ่มที่ a 1เป็นตัวนี้มันก็ต้องคูณด้วย 1.01 ยกกำลังลบ 1 ไปเรื่อยๆ คราวนี้ Sn คืออะไร Sn คือยอดที่เราไปกู้มาทั้งหมด ที่เราเป็นหนี้ก็คือ 30,000 บาท จะเท่ากับก้อนนี้ทั้งก้อน พี่จะหาตัว P ใช่ไหม พี่จะย้ายตัวนี้ขึ้นมาคูณ ย้ายตัวนี้ลงไปหาร คิดเลขทีเดียวเลย ย้าย 1 ลบ 1.01 ยกกำลังลบ 1 ขึ้นมา เราเอาก้อนตรงนี้มาหารทั้งหมด ก็คือ 1.01 ยกกำลังลบ 1 อันนี้ก็จะเป็น 1 ลบ 1.01 ยกกำลังลบ 12 ปึ๊บ เท่ากับ P พี่กดเครื่องคิดเลขให้ดู จะได้รู้ว่ามันงวดเท่าไหร่ ถ้ามันมี choice นี้น้องตอบ choice นี้ได้เลย โอเคไหม ตาม A level จะเป็น choice มาให้แบบนี้ พี่กดคำนวณให้ เป็นเศษส่วน 30,000 ประมาณ 2,665 บาท 50 สตางค์ ประมาณนะ น้องจะได้ว่าตัวงวดของน้องนะก็คือค่า P เนี่ยมีค่าประมาณ 2,665 บาท 50 สตางค์ประมาณนี้ ประมาณนะ คราวนี้ถ้าเรารวมทั้งหมดนะ รวมเงิน ถ้าพี่รวม 12 งวดใช่ไหมรวม 12 งวดนะ พี่เอานี้ไปคูณ 12 มันจะเป็น 31,985.5 31,985.5 นี่คือยอดที่เราจ่ายไปหลังที่เราผ่อนหมด แสดงว่าเราเสียดอกเบี้ยไปทั้งหมด พี่ก็เอาไปลบจาก 30,000มันก็จะเหลือเป็น 1,985.5 อันเนี้ยคือดอกเบี้ยที่เราเสียไป 12 เดือนก็ประมาณ 2,000 เห็นไหมก็ไม่ได้เยอะอะไร เพราะเรากู้มาตั้งปีหนึ่งไหมกู้เงิน 30,000อันนี้คือดอกเบี้ยมันถูกนะ เพราะหารต่อเดือนมันแค่ 1%ต่อเดือนเอง มันแค่นี้เอง มันง่ายมาก